เป็นดาราตั้งแต่ 5 ขวบเงินเก็บอู้ฟู้ อาณาจักรดวงดาว จารุจินดา ป้าหลานบุญธรรมเบส คำสิงห์ ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรก สำหรับเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ลูกสาวสมรักษ์ คำสิงห์นั้นได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว และได้รับเป็นนางเอกตั้งแต่เรื่องแรกเลยทีเดียว ซึ่งการเล่นละครเรื่องแรกของเธอนั้นก็ได้แฟนหนุ่ม ตงตง กฤษกรมาเป็นป๋าดันให้ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเบส รักษ์วนีย์คบหาดูใจอยู่กับตงตง กฤษกร แต่ก็ต้องบอกเลยว่าระยะหลังนั้นดูเหมือนว่าทางด้านตงตง กฤษกร เบส รักษ์วนีย์เจอกระแสข่าวลือว่าเลิกกันบ่อยมาก แม้ในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างสงกรานต์ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างกลับไปบ้านของตัวเอง ทางด้านเบส รักษ์วนีย์ได้กลับไปจังหวัดขอนแก่นกับครอบครัว และทางด้านตงตง กฤษกรก็ได้กลับไปบ้านที่จังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดทางด้านเบสได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังมีข่าวลือว่าเลิกแฟนหนุ่ม ตงตง กฤษกร ทั้ง unfollow IG และลบรูปคู่จนหมดเกลี้ยงเลยทีเดียว และงานนี้ก็มีทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอย่างดวงดาว จารุจินดา โผล่คอมเมนต์ใน IG เบส คำสิงห์เอาไว้ว่า สวยสดใส เบสได้เผยความรู้สึกที่ได้แสดงละครร่วมกับอาดวงดาว นักแสดงรุ่นใหญ่ระดับตำนานว่า ตอนแรกไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย เพราะว่ารุ่นใหญ่ แล้วแบบว่าเขาจะมีมุมนั่งของเขา จะไม่ค่อยมาคุยเล่นกับเด็กๆ เราก็ไม่กล้า จนถึงวันหนึ่งที่แบบเหมือนเรามีปัญหาชีวิต แล้วจังหวะนั้นนักแสดงคนอื่นเขาทำงานอยู่ เรานั่งกับป้าดาวสองคนที่โต๊ะอาหาร แล้วเราก็ได้คุยเรื่องชีวิตกัน แล้วหนูนึกถึงยายหนู คือยายหนูเพิ่งเสียด้วยตอนที่เล่นละคร เราก็เลยแบบเหมือนคำที่เขาแนะนำเราเหมือนยายเราเลย แล้วป้าดาวก็ขอเป็นป้าหลานบุญธรรมจริงๆ ในชีวิตจริง แล้วเวลาไปออกสื่อหรือว่าวันไหนว่างๆ นัดกินข้าว หรือมาบ้านกันและกันได้เลย อย่างตอนที่เบสรับปริญญา คือหนูชวนแล้วป้าดาวไม่ว่างมีคิวละครเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วอยู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์ แล้วพอยายเสียแล้วป้าดาวมา คือเหมือนแบบมีผู้ใหญ่มาให้ และโดยในกองถ่ายสนิทกันด้วย เลยพอถึงตอนเล่น หนูอาจจะไม่ได้เห็นป้าดาวในเรื่อง เพราะป้าดาวเล่นเป็นผีในเรื่อง แต่เราจะไม่สามารถสบตาเขาได้เลย สบตาแล้วจะร้องไห้ อินมากๆ หลงรักหลานสาวไม่ไหว สำหรับคุณย่าดวงดาว จารุจินดา ที่ตอนนี้ทั้งรักทั้งเห่อหลานสาว น้องมียาวัย 4 ขวบหนักมาก โดยคุณย่าบอกว่าก็เห่อมาก เรามีหลานสาวคนเดียว จากเด็ก 8 ขีด ตอนนี้ก็เติบโตมา 4 ขวบแล้ว หลานเราก็รัก เพราะตอนเป็นแม่ เราไม่ค่อยได้เลี้ยงลูก เราทำงาน ตอนนี้มีโอกาสแล้ว แต่ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยเพราะเราต้องทำงาน